เวลาเป็นนี่มาแล้ว
โอ้ โอ้สวยจริงเลย เจอที่ไหนอ่ะ มีกี่คนมีคนไปด้วย
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
เออแล้วทำไม เขาอยู่คนเดียวที่ตายอยู่คนเดียว
หมดยาว คุณอาก็อยู่125 ปี
บอลลูนพร้อมกันเขาถามแค่นั้นแหละ
นะตอนนี้ปาริสนุชากำลังสัมภาษณ์อยู่นะ
นี่ตามพร้อมเลยตอนที่ทำ บอลลูนนั่นแหละเลือดมันไม่เดิน
เชิญคุณอานั่งตรงไหนเนี่ย
เลือดไม่เดินไม่เป็นไร
เชิญคุณอานั่งตรงไหน
นั่งเชิญคุณรับแขก สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ ป๋าไปต่อ
นี่
เนี่ยนี่ใครอะนะคุ้นๆน่ะ
เออ
<laughs> น่าคุ้นมากเลย
10 ปีก็น่าอยู่อย่างเงี้ย
เอาละใช่ใช่
เขา
นะ
ใช้ฟอร์มาลีนอาบน้ำ
โอ้โหเอามาใช่ ไม่เหมือนตัวจริงเลย <laughs>
เฮ้ย
คุณกอบสุขนะกอบสุขสภาวสุนะผู้จัดรายการ จัดละคร ดารานักแสดง
ส่งตามเฟซเลยตามหนังสือพิมพ์ที่ลง ทุกมีข่าวไหนคุณก็ลงอยู่ลงนะ
นะครับ มา
เอ๊ะไปนั่งไหนไป
โน่นตรงนู้นตรงไปแกล้งสัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ย
พูดว่าไงเขาพูดว่าไง
ตามคิวหน่อย ฮะ
พูดเกี่ยวกับว่าไง
ถามว่านี่แหละไปทำอะไร
นะ
มุนีอังกินัน
โอ้มุนี
อ่า ผมไปกับพี่นีอยู่
ยืน
นี่พระเอกแล้วเจอกันแล้วเนี่ย เมื่อวานป่าว่าอะไรนะเอ๊ะเขามีแต่พระเอกอะไรนะผมไม่เข้าใจป่าพูด
อ๋อไม่มีอะไรหรอกก็หมอดูเขาดูไว้ว่า ผมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรหรอกเพราะว่าปีนี้ เขาบอกว่า เขาจะเอาแต่พระเอกพวกนี้ได้บุญเอาไปพบหน้าเขารอกันอยู่แล้วผู้ร้ายยังไม่เอา
ของคนไรยังไม่เอา
ตายหรืออยู่ มีค่าเท่ากันแต่ตายทุกคน
เอามีค่ายังไงแล้วเราจะไปเล่นสนุกไงจะตายอ่ะ
ก็เดินทุกคืนนี่มาเปิดเผยความลับไหมเนี่ย
อ้าวจริงทุกคืนต้องไปเดินออกกำลังกายกัน
เดิน 3-4 กิโลทุกคืนเดินถึงตี 3ตี 4
4 ชั่วโมงอ่ะนับไปรอบโต๊ะเนี่ย4 ชั่วโมงมันกี
ไม่
่
หยุดเลยนะไม่มีหยุด
โอ้โหเราก็ได้กำลังขา
หยุดวินาทีเดียว
ไม่ต้องไปตีกอล์ฟตากแดดตากแดดโอ้นี่มันร่มๆเย็น
นี่รูเล็กๆนะ
กี่โมงอ่ะ
ๆเฮ้ยรู้อะไร
รูสนุกอ่ะ
ไม่ทำมือหรอกว่าเลยทำมือ มันเป็นหลุมเขาเรียกหลุม
เออ
ทุกคืน
ทุกคืน
แล้วก็ได้กำลังกายออกกำลังกาย
แล้วก็ นอนกี่โมงตี 4
นอนตี 5ก็ไปตื่นมาเช้าๆเราไม่ใช่ชาวนาเนาะเราถ้าชาวนาเนี่ยตื่นเช้าๆนะครับ จะต้องไป ไถนาหว่านนา
แต่ผมเป็นลูกชาวนา
อ้าวแล้วคุณตื่นป่ะ
ตื่นตี 5:30
ตี 5
แต่ไม่ได้ไปทำนา
ล้าง
ไปทำยิ่งกว่านาต้องไปหาเจ้าของนาเจ้า
เอาควายเอาควายขึ้นมาอาบน้ำให้
ประชาชน อ๋อเขา
ถึงจะไปโรงเรียน
อ๋อเขาทำกันนะครับเขาด้วยแต่ที่รู้นะเขาก็ไปหา ประชาชนนั่นแหละไม่รู้ไปทำไมก็ตอนนี้ก็ไม่มีฤดูหาเสียงเลยไปทำไม
ต้องไปทุกวันครับไม่ไปโดนด่า
เพราะ เช่นงานอะไรบ้าง
งานศพ
ศพ
ชอบมากศพบวชแต่งงาน
บวชแต่งงาน
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่โกนผมไฟ
ไปหมด
ไปหมดเลยเหรอ แล้วเอาเวลาที่ไหนไป
ก็ไปมาไปเสร็จแล้วก็กลับมาเจอที่โต๊ะสนุก
อ๋อต้องยังไงก็ต้องไม่ทิ้งการออกกำลังกายนะครับ ยังไงก็ต้องกลับมาออกกำลังกายนะครับเดิน4 ชั่วโมง ร่างกายแข็งแรงเราจะอยู่กันนานอยู่กันนานเลยเขาจะเป็นคนแรกที่ผมอาจจะไปก่อนเขาเพราะว่าที่หมอดูทายไว้พระเอกต้องไปก่อนไปหมดเลย
โอ้4 ชั่วโมงไปไกลเลยนะ
แต่เขาอาจจะวิประวัติศาสตร์ว่าผมไป
ตอนนี้เหลือกี่คน
ก่อนเขาก็ได้เพราะอายุก็เท่ากัน
ตอนนี้เหลือกี่คน
ตอนนี้เหลือกี่รุ่นเดียวกันเหลือกี่คนเนี่ยื
ตอนนี้เหล อที่เหลือที่เห็นเนี่ย ก็2 คนเนี่ย นะที่คนที่รู้จัก
อะไรที่ไม่เห็นนะ
ที่เขารู้จักกันนะ นอกนั้นก็เขาก็รู้จักมั่งแต่ไม่คุ้นหน้าครับพวกเรา
อ๋อเหลือพี่นาฏอีกคนนึงไง
อ๋อพี่นาฏภูวนายเขารุ่นเดียวกันเขาเป็นพระเอกเขาเป็น
ฮะ พี่เล็กไหน
พี่เล็กเขา
เออพี่เล็กนาฏคนไหน
ก็แข็งแรงเลยทำไม
ก็ไม่
ไม่เป็นไรเราพวกเราที่อยู่ได้ที่แข็งแรงเนี่ยหนึ่งเราไม่สูบบุหรี่กันสองเราไม่กินเหล้า
ผมสูบแล้วผมเลิกพอรู้ว่าไม่ดีโอ้ยสูบแล้วก็พอรู้ว่าไม่ดีก็เลิกเลย
ถ้าก่อนสูบเหรอ พอรู้ไม่ดีก็เลิกไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าของผมไม่พิเศษกับเขาหน่อย
เหล้าก็ไม่กิน
ของผมเนี่ยเวลาอาบน้ำผมใช้ฟอร์มาลีนอาบ ทุกวันแล้วมันก็สดชื่น ไม่เป็นอะไรเลย
ฟอร์มาลีนอาบน้ำศพ
ฮะ
เออ
อ้าวแล้วจะไป
บ้า
แต่ผมเองก็ เอาไปแช่ผักแช่อะไรก็สดอยู่ตลอดเลยผมก็เลย เอามาอาบไป อาบน้ำทุกวันนะครับ ก็สุขภาพก็ดีแหละแต่วันนี้เนี่ย คนมามากหน่อยครับคุณไพโรจน์นะ คนมาเขาเป็น ดาราที่คนเขารักก็ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้ใครเลยอยู่จนกระทั่ง ถึงวันเสียชีวิตได้เราสองคนจะไม่เคยสร้างความเสียหายให้ใครเลย ไม่มีเรื่องข่าวไม่ดีเนี่ยจะไม่เอาเด็ดขาด มันอะไรที่ มีแต่โดนจูงใจเราตลอด ฮะ มีแต่โดนปล้น ไอ้มันเรื่องธรรมดาได้มั่งเสียมั่งเป็นเรื่องนี้ อ๋อนี่เขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่ง
ผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่
นี่
เนี่ยคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ไทยน้อยรอดไม่มีไอ้หมื่นล้านกับไอ้ผู้สร้าง พัน 2,000กับผู้สร้างหมื่นล้านต้องรู้จักเขา นะครับวงการนี้เขากว้างขวางมากพี่ชายน้อยรอดนะครับ
ครับผม
ดีใจเนาะวันนี้ก็พวกเรามากัน
นี่เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะ ป่าเขาบรรยายให้ นะไปด้วยพร้อมเลย ยังอยู่อ่ะยังอยู่นะ
น้องเราเพิ่งอยู่นั่นเลย เขาไม่เห็น เห็นหน้า
ผมไม่เจ็บไม่เท้า เอาดอกไม้ เอาหมด เอาอย่าง ก็วันนี้เราดีใจเนาะที่มา งาน งานพระราชทาน งานคุณเก๋ไพโรจน์สังวรนะครับ เล่นหนังอยู่ด้วยกันเล่นละครด้วยกันครับคนมาเยอะแยะหมดเลยและที่ดีใจไปกว่านั้นเนี่ย หนุ่ยน้องเราอ่ะ หนุ่ยกาแฟโบราณเนี่ย เอามาบริการหมดตั้งแต่เมื่อวานและงาน ของคุณยอดชายเมฆสุวรรณจนกระทั่งวันนี้ กาแฟโบราณเอามาบริการมีปลาตั้งโขกินอย่างดีหนุ่ยกาแฟโบราณครับน้องชายผมเองต้องขอบคุณเขาต้องมีงานพวกนี้ขอก็ได้เลยผมบอกว่ามานะครับ ปริศนาวงศ์สิรินะครับ
นี่กลุ่มปริศนาวงศรีนะ ต่อเลยนะผู้ชมนะต่อ วันนี้ถือว่า
เยอะ
เป็น
จำไม่ได้ นะ โอ้พี่เหรอ โอ้พี่สบายดีเหรอไม่ได้เจอพี่นานมากเลยนะ ปี แรงอยู่นะ ให้รักษา สุขภาพ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไม่ดีได้ไงตังค์ไม่มีสุขภาพต้องแย่อยู่แล้ว คนเราถ้าตังค์ไม่มีสุขภาพต้องแย่
นะเป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะ อันนี้คุณ
ลูกจะมีที่นั่งหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นะ เดี๋ยวโน่นั่งก่อนก็ได้พี่ไปบอกเพื่อนๆว่าพี่มาแล้ว
เอ้ย 12เท่ามันมาสัมภาษณ์เลย มันนัดกันเวลาเนี่ย2 ทุ่ม
ไปเนี่ยให้เขาเนี่ย
พี่อยู่ยังไง
สัมภาษณ์ไปล่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
แสงดีนะ
ใช่
เรียกมาเรียกมามันไม่รู้มันเกรงใจไม่กล้ามา เรียกมันเลย
บอกเขา
กระซิบมันหน่อย กระซิบมันหน่อย
แม่ไก่ตรงนี้ก็ได้มั้งแม่ไม่มีที่นั่ง โอเค
กระซิบเลยบอกมันมีสองคนเลยเนี่ย
ถ่ายได้นะป๋าบอกไปถ่ายตรงแกได้ ไปถ่ายตรงป๋าคุงได้นะแกบอก มีบรรยากาศนะ วันนี้มีใครมาบ้างท่านผู้ชมวันนี้ถือว่าวัดแทบแตกเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวไปดูวันนี้คุณไก่ปริศนามา โอ้โห
And that we please
เดี๋ยวไปดูศิลปิน
my mama and papa
วันนี้มาร่วมส่งนะ
down the road,
เอาคนนี้ยิ่งคุ้นเลย เห็นไหมเนี่ย
and there runs Mary,
คนนี้ก็เป็นดาราเหมือนกันนะ ดาราที่ใช้คำสุภาพมาก
hair of gold and lips like cherry. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to meet thee, arms reaching, smiling sweetly. Yes, it's good to touch the green, green grass of home. You take it. <laughs> Yeah, the old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries.
มีบรรยากาศนะ
It's good to touch the green, green grass of home. เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ก็ได้พาชวนพี่เอ๋เราเนี่ยนะครับไปตีกอล์ฟด้วยกัน ผมพี่เอ๋ พี่โอไซรัส เราไปตีกอล์ฟด้วยกัน ก็พี่เอ๋ชอบอยู่แล้วนะหญ้าสีเขียวไปตีกอล์ฟด้วยเลยตีดีไม่ดีไม่สนใจ แต่ว่าตีแล้วทุกคนมีความสุขหัวเราะเฮฮากันตลอดเส้นทาง หวังว่าพี่เอ๋ ได้ไปตีกอล์ฟใหม่นะครับกีฬาที่พี่เอ๋ชอบในสวนสวรรค์เบื้องบน